คุณพ่อหลับอยู่นะครับ นวีครับ ผมอยากอธิบายเรื่องเมื่อวานนะครับ ที่ผมอยากให้นวีไปหาหมอ ผมไม่อยากให้นวีเข้าใจผมผิดนะครับ
ไม่ต้องคุยไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นละ ที่ผ่านมา สิ่งที่กวินคิดอะ ทำให้น้ารู้ทุกอย่างหมดแล้วว่า กวินไม่ได้เชื่อใจน้าเลย กวินเชื่อแต่นาบีแม่เลี้ยงของกวินอะ
ผมเชื่อในสิ่งที่ผมเห็นครับ แล้วก็สิ่งที่ผมรู้
แล้วกวินรู้อะไรบ้างล่ะ
รู้ว่านวีป่วยครับ นวีต้องการการรักษา
น้าไม่ได้ป่วยน้าไม่ได้บ้า
งั้นที่นวีทำร้ายทุกคน นวีทำด้วยสติใช่ไหมครับ เรื่องที่พ่อเกิดอุบัติเหตุเรื่องที่นาบีโดนทำร้ายแล้วก็เรื่องที่พี่สิรินหายตัวไป
น้าไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นเลยนะ
เหรอครับ คืนที่พ่อเกิดอุบัติเหตุ นาบีโทรหาพี่สิริน แต่คุณพ่อเป็นคนรับสาย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับน้าล่ะ
เพราะว่าตอนนั้น พ่ออยู่ที่บ้านนวีไงครับ แต่มือถือของพี่สิรินก็อยู่กับนวีด้วย มือถือของพี่สาวนาบีไปอยู่กับนวีได้ยังไงครับ ที่เขาหายตัวไปก็เป็นฝีมือของนวีใช่ไหมครับนวีทำใช่ไหม
ไม่น้าไม่ได้ทำนะ
หลักฐานชัดเจนขนาดนี้แล้ว นวียังไม่ยอมรับอีกเหรอครับ
หยุดยัดเยียดความผิดให้กับน้าสักทีนะกวิน
ผมจะให้โอกาสนวีเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ถ้านวียอมไปหาหมอกับผม ผมจะช่วยนวีทุกอย่าง แต่ถ้านวีปฏิเสธ ผมจะช่วยนาบีจับนวีเข้าคุก
กวินอยากจะจับนะ หรือจะทำอะไรนะ ก็เชิญเลยนะ เอาเลย เชิญเลย โทรศัพท์มันหายไปไหนเนี่ย หรือว่าจะเป็นกวิน
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอคิดถึงเธอมากแค่ไหน